สวัสดีค่ะทีมงานเกม 9yin กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ทีมงานก็จะยังอยู่กับการพาลงหอพายุเมฆชั้น3นะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะคะ เราทำไปได้แค่2ตัวเท่านั้น ต้องบอกว่าบอสมันโหดมากๆ คือมันไม่ได้โหดหรอกค่ะ แต่มันมีความกวนประสาท มันมีความแบบ นะ <laughs> เข้าใจชิปะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ขอฟื้นเลือดก่อนนะคะ มา ตัวที่4รู้สึกถอนใจนะคะ เพราะว่า 1-3 นี่ทำปวดประสาทมาก ทั้งโดยเฉพาะตัวที่3นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตีแรงอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่า CC และความต่อเนื่องของ skill มันมารัวมากนะคะ ปวดแก่น ตีบอสอีกแยะ ลูกศิษย์ผาพายุเมฆ มา เก็บ stack รอ ลดความเร็วมาก่อนเลย เฮ้ย ใช้หนามันเขาเยย เฮ้ย แต่ว่าแมปนี้สวยจังเลยอ่ะ มีผีเสื้อบินบินด้วยอ่ะ โอ้ยยะ ระงับวิชาตัวเบานะคะ ก็รู้สึกจะมีลดความเร็ว ทำให้ล้ม ระงับวิชาตัวเบานะคะ แล้วก็ skill ก็มีการควบคุมอยู่นะคะ คือ พอเอาเมาส์ชี้ไปจะอ่านแล้วมันก็แบบว่าพอเรากด skill หรือว่ากดตั้งการอะไรเงี้ย ข้อความมันก็หายนะคะ จะยืนแบบไร้การ์ดแล้วก็นั่งอ่านแบบชิลๆก็ไม่ได้ด้วย อ้อ เดี๋ยวเรา แต่ชอบ เรียกว่าชอบเวทีจัง เวทีสวยอะ ดูดิ สวยมาก โอเคค่ะ อันนี้บอสชั้นนี้ค่อยดีหน่อยนะคะ เฮ้ย มีดอกแดนดีไลออนด้วย เฮ้ย บอสชั้นนี้ยังจัดว่าอยู่ใน easy หรืออาจจะเพราะว่าเราผ่าน3ชั้นที่ยากลำบากมานะคะ โอเค 3 นาที 22 วิ โอเค เดี๋ยวเราจะไปด่านถัดไปกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับตัวสุดท้ายของชั้นที่3กันนะคะ เท่าล่วงรู้ มันมีเงื่อนไขบอกไหมอะ พิชิตผาพายุเมฆอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเข้าใกล้ลูกศิษย์จะถูกทำร้ายระวังตัวไว้ให้ดี ผ่านด่านจะได้รับ ก็คือตีมอนอีกแล้วอะใช่ไหม หน้าตาเหมือนกันแท้ๆให้มันง่ายๆ <sighs> รู้สึกเหนื่อยนะคะ มันน่าจะมีแบบด่านให้ เฮ้ย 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 หรือว่า อ๋อไม่ใช่ โอ้ ตีมอนจริงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ บรรลุการทดสอบ อ๋อ นี่ไง หลอกให้ดีใจจริงๆอะ เอ้า แล้วทำไมมันไม่สนใจเราอะ What? เดี๋ยวนะ มันให้ทำอะไรก่อน อันนี้คือ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมันวิ่งหนีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โห เดี๋ยว คือตัวทีมงานติดไฟตอนนี้ลดเลือด เลือดลดเยอะมาก ตัวเราติดไฟได้ไงวะ อยู่ในน้ำแท้ๆ โอ้ย เดี๋ยวตัวติดไฟ รู้สึกว่า ต้องพยายามอย่าเข้าใกล้มากเกินไปนะคะ ไม่งั้นตัวติดไฟ โห แล้วคือมันเป็น skill ชีตอะพ่อเอ้ย เฮ้ย ออกจากการต่อสู้เฉย เราต้องรักษาระยะห่างสักหน่อยนะคะ พยายามอย่าเข้าไปใกล้มาก เพราะว่าตัวติดไฟแล้วมันจะกลายเป็น debuff ของเรา เนี่ยอย่าเข้าใกล้เกินไปเห็นปะพอเข้าใกล้แล้วมันติดไฟ มันสามารถตีห่างๆได้นะคะ นับว่าไม่เครียดนับว่าไม่เครียด โอเคเดี๋ยวทีมงานจะอยู่ในระยะที่แบบว่า อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโอ้โหประชิดเชียร์ โอเคเดี๋ยวเราจะรักษาระยะห่าง5 เมตร ประมาณ5 เมตรนะคะ อ้าว ระวังมันเดิน <laughs> ระวังมันเดินกลับด้วย เออแบบนี้ที่ค่อยสบายหน่อย โอ้ย take it easy รู้สึกสบายใจ อันนี้ก็คือการจบชั้น3นะคะ หรือว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรแล้วนะ มันไม่ได้เรียกว่าชั้น3อะมันเรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนชั้น1นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาบรรลุไม่เคยมีมาก่อนชั้น2กัน ก็เรียกได้ว่าต้องสับเป็น2 EP นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันไปได้คลิปอะทีมงานจะพยายามไม่เกิน15นาทีนะคะ แต่ว่าครั้งที่แล้ว3ตัวล่อไป15นาทีนะ เฮ้ย22นาทีนะคะ บ้าบอมากเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการปิด2ตัวท้ายเรียกได้ว่าเราฝ่าฟันความยากลำบากกับอี3ตัวแรกมานะคะ แต่ว่า2ตัวท้ายเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่ามีจุดให้ผ่อนคลาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับผาพายุเมฆชั้น4นะคะ หรือว่าชั้นไม่เคยมีก่อนชั้น2อะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยมีมาก่อนชั้น2 โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีนะคะ